นะข้อสักปัญหาหนึ่งเลยพี่น้องนะสุดท้าย นะจริงๆมันก็มี มากเลยเนาะนะโดยเวลาที่ว่าพอสมควร ประเด็นสุดท้ายที่พี่น้องถามว่าอะไรคือวิสวัส นะและหายหรือไม่
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
วิสวัสหรือวัสวาซะนะบันเราว่าโรคชักพี่น้อง นะลางยีลางเคี้ยวนะลางขี้ซี่เยียวลางเส้นออกมาหน้าช่วมอี้ไม่รู้ลางเกลียงเหลือไหมกาวลบไป กาวลบไปตึงลางลางแล้วตึงออกมาอี้ซ่าว่ายังเลย รุงพี่น้องนะวางจีดาสุโบวันเจงไปเลย นะมันชักมันสงสัย เลี้ยวหายหรือไม่ ส่งตนนะพี่น้องคำถามนี่ เอาคำตอบพี่น้อง นะวัสวาซะหรือโรควิสวัสที่เรารู้จักกันนี้นะมันเป็นโรคชนิดหนึ่งมาจากอิบลิสมาจากชัยฏอนพี่น้องที่ พยายามก่อกวนในจิตใจของเรา ซึ่งเป็นบาลอชนิดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมายังเขาคนนั้นเพื่อทดสอบเขาคนนั้น แต่ผมจะแยกให้พี่น้องได้เห็นว่าวิสวัสกับชักนี่มันต่างกัน วิสวัสกับชักนี่มันต่างกันพี่น้อง นะนี่ข้อแตกต่างนี่ต่างคือ ถ้าว่าโรคชักสงสัยพี่น้อง ไอ้นี่ว่างบนอาสานพื้นฐานเดิมของเรื่องเรื่องนึง มันมีที่มา เช่น อาดัดของนายโกทำงานพี่น้องเป็นคนคลุกคลีกับนายิส นายโกมันเฉียดเป็ดเฉียดเกย เลือดมันต่างๆตกเสื้อผ้า หลังจากนั้นเสื้อนายโกนั้นเลย มาคว้ากไหวกับเรา เสร็จแล้วเรานี่ไม่เสื้อได้ใส่ไม่ยัง เอาเลย อีจีใส่เสื้อนายโกนี้นี่ มันนี่ ทำงานเกี่ยวกับนายิส ขี้หัวมังเอาเลยเลือดเป็ดเลือดไก่มังอีเหลวเสื้อของมันนี่นายิสหรือว่าสะอาดวะเราชัก ไอลักษณะเช่นนี้เป็นเขาเรียกว่าชักนี้มันมี อะไรเขาเรียกมันมี มูลเหตุอยู่ก่อน นี่มันมีเรื่องราวมีมูลเหตุอยู่ก่อน เนี่ยเขาเรียกว่าชัก แต่ถ้าวิสวัสนี่เป็นของวัสวาซานี่คือไม่มีอาซาเดิมเลย นะ เช่น ผ้าซายดะห์พื้นหนึ่งตั้งอยู่มัสยิด พอมาถึงปั๊บ อีผ้าซายดะห์นี้เนี่ยมันโทกนายิดมังเลไม้วะเอาเลย อีหรือมันไม่โทกที่หรือว่ามันโทกวะนี่เอาเลยนี่เขาเรียกว่าโรควิสวัสพี่น้อง ทางที่ผ้าซายดะห์พื้นนี้โทกสักมาตั้งไว้มีกลิ่นหอม แต่ว่ามันชักมันสงสัยเกิดขึ้นมาเองในลักษณะเช่นดังกล่าวนั้นเขาเรียกว่า วิสวัส เนาะ แต่ทางนั้นและทางนี้พี่น้องคงจะรู้ดีแล้วนะน่าเห็นดูพี่น้องนะบุคคลที่ประสบบาโล การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยโรคนี้ กว่าจะอาบน้ำมายังเสร็จแต่ละครั้ง กว่าจะยกหะดัษเสร็จแต่ละครั้งกว่าที่จะได้ตักบีรกว่าที่จะ ให้สลามมายังพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญ มากมายให้แก่เขาในการที่จะพยายามต่อสู้ นะทางจิตใจให้รอดพ้นจาก อิบลิสชัยฏอนตัวนี้ ดังนั้น วิธีรักษาพี่น้องถามว่าหายหรือไม่นี่ นะใน อดีตเนี่ยในยุคสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองพี่น้องนะซอฮาบะฮ์ก็เคยประสบโรคดังกล่าว ท่านรอซูลุลลอฮ์แนะนำดุอาต่างๆง่าย เขาปฏิบัติอามานจนกระทั่งว่าหายเหมือนกัน นั่นแนวทางที่ผมจะนำเสนอวิธีป้องกันและรักษาพี่น้องนะในค่ำคืนนี้นี้นะแบบพอสังเขปเนาะ นะผมแยกเป็นสองกรณี หนึ่งคือในขณะที่เกิดโรควัสวาซะหรือโรควิสวัสนี่ก่อนที่จะทำอิบาดัต นะเอานะเราต้องการจีมายังเราต้องการที่จะอาบน้ำละหมาดพี่น้อง นะมันเกิดโรควิสวัสนี่ คนคนนี้พี่น้องนะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกครั้งก่อนที่จะกระทำการใดๆ อัลลอฮุมมะอินนี โอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนี่ อาอูซุบิกะ ฉันขอความคุ้มครองต่อท่านนี้ มิงชัยฏอนิลวัสวาซะ ให้รอดพ้นจากไอ้ชัยตันยี่ห้อวัสวาซะนี่น้องไอ้ชัยตันตัวที่มาสร้างความวิสวัส ในหัวใจของเรานะอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมิงชัยฏอนิลวัสวาซะ หลังจากนั้นพี่น้องกล่าวซุบฮานันมาลิกินกุดดูส ซุบฮานันมาลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอัล tujuh kali 7 ครั้ง เนาะ ซุบฮานันมาลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอัล7 ครั้ง หลังจากนั้นพี่น้องต่อด้วยซูเราะห์อิบรอฮีมอายะห์ที่16 อิยะชะยุซฮิบกุมวะยะติบิคอนกิงญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอาซีซ ในซูเราะห์อิบรอฮีมอายะห์ที่16นี่แหละอามานทำประจำทุกครั้งควรทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาทบทวนอีกทีหนึ่งพี่น้อง อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินชัยฏอนินวัสวะซะ ซุบฮานันมาลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอาล7 ครั้ง อิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคอลกิงญะดีด วะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอาซีซ นี่ทุกครั้งพี่น้องอามัน และสอง มีวัสวาซาเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นพี่น้องนะ ไม่เกี่ยวนี่พี่น้องจะต้องอามานกระทำประจำหลังละหมาดซุโบฮ์ นะไอ้นี่ไม่ได้เฉพาะคนทำอิบาดัต พอหลังซุโบฮ์พี่น้องที่เป็นโรคดังกล่าวนี่อามานเลย ทุกวันพี่น้อง เนาะนี่ดูอานี่ยาวสักอีกเนาะ อัลลอฮุมมะอินนะกะ ซัลลัตตะ อะไลนา บิซูนูบินา อาดูวัมบาซีรอ บิอูญูบินา จารอนาฮุวะ วะกอบีลูฮู มิลไฮซุลานารอฮุม ฟาอาจิสฮูมินนากามาอายัสตะฮูมิรเราะห์มะติกะ วะกอนนิตฮู มินนากามา กอนนัตตะฮูมิลอัฟวิกะ วะบะอิดะบัยนะนาวะบัยนะฮู กามาบาอะดะตะบัยนะฮู วะบัยนะญันนะติก อินนะกะอะลากุลลิชัยอินกอดีด อินชาอัลลอฮ์พี่น้องอาไม้ตุกครั้งหลังละหมาดซุโบฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หายได้ บิอิซนิลละห์โดยการอิซินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อยหมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้ว81รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา81เท่านั้น